มือนี้มาหยัง
พสดรประจวบจันหมื่นบอกว่าปลาเยอะ ออเดอร์พลานมาจากมหาสารคามเตรียมอาวุธมาพร้อมครับวันนี้ขับรถแบบรีบด่วนมากเลย
ฝ้าวหลาย
เพื่อที่จะมาให้ทันว่าไม่พระอาทิตย์ตกดินแล้วมันจะหากินไม่ได้ แต่ดูแล้ว ตายผมหมด
นะตาย
เบิร์ดซะ
ท่านอาจารย์ดรมนตรีพิมพ์ใจครับจากมหาสารคามครับวิธีวานแหบอกวิธีนะอันดับแรกคือ
ต้องกินหางมันก่อนแล้ว
ขึ้นห่างก่อน
ก่อนห่างก่อน
ขึ้นห่างก่อน
แต่แหต้องเปียกหน่อยเนาะ
เห็นบ่นี่คนวานแหเป็นเห็นบ่เนี่ย รอบที่แล้วบ่ได้วานแบบนี้นะครับ
โอ้ยมันจะ บอกให้หน่อยเนาะ ใส่เราไม่อยู่ใส่
อยู่ข้างหน้านี่แหละนั่น
เอาเลยบ่
เอาเลย มึงบ่ต้องลงเลยมันบ่เนี่ย โอ้ยนี่ของแท้เขา
พุ่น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  ห้าวแล้วพุ่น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  โอ้ยติ๊ก
เนี่ยตีละหนึ่งครับ กูได้กินต้มวันนี้ละ
สามโอ้ดึงดึงดึงน้ำตรงนั้นมันดึงมันดึงโอ้ ดึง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 โอ้ตกน้ำไปนี่
มันทีนี้บ่แอร์สมมติมันถึงวานรอบแรกแล้ว
โอ้หนีสิหนีไปได้จบโลกสำนีนึง
เจ้
นี่คุณ เอาบาทนี่บ่ต่ำกว่า3-4เด้อ แต่ว่ามันเป็นขี้ตมบ่เท่านั้นล่ะ
กี่ตมทั้งล่างกี่ตม
ขี้ตมหลายมันก็
มุด
วิธีดึงครับ
จากตัว
โอ้บ่ต่ำกว่า4-5
เอาปากเดียวนี่พอนะ
บา
ปากเดียวนี่แหละพุ่นน่ะ
โอ้ยสมของเขา
โอ้ยสมคำสาเขาอีหลีเนาะพุ่นน่ะโอ้ยสมคำคุยเขาอีหลีล่ะ โอ้ไปเอาของมาใส่
เอาละเว้ย
<laughs> ถ่ายแน่ถ่ายแน่
โอ้
เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาแม่ <laughs> เดี๋ยวภาพนิ่งภาพนิ่งเดี๋ยว
โอ้มันกินมึงเบิดเด้อมึงสิ
สมคำว่าตัวนี้
โอ้ย
ของแท้เด้อเนี่ยบ่แม่นของเล่นๆเด้อนี่
ได้
ออเดอร์มาจาก
นี่ มาจากสารคามอีกจากปากแน่อีกจากปากแน่
โอ้มันสิเอาไปหลายอยู่เด้อนี่
หลายแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ฮะ
เอาแต่ปลาดุกเป็นยัง
สี่คือเขาแน่ เห็นไหม พี่บ่ ทั้งพี่บ่
มาหรือยัง เดี๋ยวปลาดุก
เอาแต่ปลาดุกซะ
เอาเทหานออกเว้ยเอาใส่คู่นี่แหละ
บ่บักตังมันไปเอาคู่อยู่
เต้น
มันตำปวดตัวนี้
มันเต้นแต่ปลาดุกอยู่ไหม
โอ้ย
เงียบ
ปลาดุกกับปลาเข็ง เอาแต่ปลาดุกก็ติดยากเลยวานห่าววานห่าว
เฮ้ยหลายตัวได้นี่
พอแล้ว
บอยบ่พอแล้วซ้ำได้ว่านปันนี่แล้ว
อันนี้ท่านด็อกเตอร์ซื้อปลามาปล่อยเท่าไหร่ครับ
50 ตัว
มีปลาแล้วครับ
มีปลาดุก
โอ้หลายก็50อยู่บ้วนอยู่นี่
ปลาเข็ง
รอบที่แล้วหวานได้กี่ตัวครับ
1 ตัว
1 ตัวแสดงว่าเหลืออยู่49 ตัวนะครับ
เหลืออยู่ 49 ตัว
นับออกเลย นี่คือไว้
ดูกัน
เอาแต่ปลาดุกอยู่แล้วพูดถึงไง แต่นี่มันสิแห้งบ่น้ำนี่ บ่แห้งดอก
กูว่าจะเอาโซลาร์เซลล์มาหมุนขึ้นมาอีก เนี่ยปีหน้าเราก็จะจัดให้สวยๆนะครับ ฟังดนตรี
โอ้มันบ่แม่น
หวานแห
7 8 6 7โตได้ปลาดุกนี่
หวานแห
บาทเดียวนี่
หวานแหดนตรีโฟก
มึงตบหูมันจากบาทในปลาดุกนี่สิ
บ่
ปลาดุกเผือก
เอามึงจับบ่เป็นที่ปลาดุกเด้เนี่ย
เงียงเด้อว้ายเงียงเด้อมึง
นู่นล้างจับปลาดุกยุดจับมึงสั่น
ตบหูแล้ว
จับเองนะ
เอามือเอามือ
เอานี่วิธีจับปลาดุกเขามีวิธีจับเด้
ไอ
เอาจริง้ถ้าจับไม่เป็นนี่ไม่ได้
ปลานิ่นเนี่ยเอาขึ้นเนาะเห็นบ่ บ่เอาเนาะปลานิ่นเนาะ
วิธีจับปลาดุกนี่เขาจะจับแล้วก็
เอาเดี๋ยวเอาจับเอา
เงียงมันออกข้างๆตาย
เดี๋ยวปลานิ่นขึ้น ตบหูมันโลดภาษาป่า
ตบจังได อย่างนี้กัน ปลาดุกนี่มันจะมีพิษตรงเงี้ยงนะครับ
เงียง
เงี้ยง
แต่ปลา
ภาษาไทย
อันนี้ต้องปลานิลต้องเอาคืนครับปลา
นิลนี่ตัวเล็กนะครับ
ภาษา
นิลต้อง
ปลานิล
ไทยคืออะไรครับเนี่ย
เงี้ยงกันล่ะ
ไป
โอ้ยแต่เสียผมดีเนาะ
ปิ้งกำลังแสบ
ปิ่งเมิด3 คนคนละ3 ตัวเอา9 ตัวเอา9 ตัวกับสีเหลือจากตัวบัดนี้เหลืออยู่41 ตัว
หมดงบเลยเด้อ
รอบนี้ สมราคาคุยนะครับ
ต้องให้ด็อกเตอร์ธีรยุทธ์มาดูนะครับ
มาเบิ่งงานเด้อบอกหยุดหน่อยมาเบิ่งงานเลย
งานศึกษาดูงานหน่อย
หยุดหน่อยมาล่องมือเราบ่
ลองเลย
งานปลดปลานี่เด้บัดปลาเข็งนี่เลย ก็ปลาเข็งแต่มันตัวน้อย
กี่ไหมกี่ไหมฮะ
เอาอยู่บ่ตัวน้อยบ่
มันสิเจ็บเอา มันสิเจ็บบ่ล่ะเอ้ยมันสิลงไปมันตายบ่
บ่ตายปลาเข็งคนขึ้น เอาไงก่อนค่อย
ปลาเข็งค่อยใหญ่ค่อยกินหนาวหนาปีใหม่เดี๋ยวไปเอ้ยกุมภามีนาเมษา สงกรานต์พอดีเว้ยรอบหา หน้ามันสิเหลือบ่ล่ะ รอบนี้มันสิเหลือบ่วะ
มันเลิกสำไหนตอนเด้
เพียงแอว
ต้องเบิ่งปีที่แล้วว่ามันลงไปสำไหน
ปีที่แล้วจังได๋กูว่าแต่คน
ปลาเข็งได้ปล่อยบ่นี่
ปล่อยกัน นะตายตัวนี้มาเดี๋ยวตัวนี้ มันมีแผลบาดเนี่ย ว่าตายบ่
บ่ตาย
มันนี่คนบำบัดอยู่
นี่ผมไปเอา
อีกจวกหนึ่งมันสิมาบ่
มา
มา
มันไปใส่จวกเดียวซ้ำนี้
เอาเบอร์ซากันไหนเด้เขาเอาเบอร์ซาเลยเด้นี่ โอ้ยภาษาป่าแค่หา60โตมีอีกบ่เอ
บอกแล้วว่าเอาเข้าติดดังมุดเอาก็ได้เนาะ
เออ <laughs> อ่า